สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วครับผมกับสงค์ ชำนาญ มื้อนี้เอาเรื่องราวข่าวสารละน้อยมาฝากมาตอนคือเก่าพี่น้อง สำหรับคมชัดลึกอวอร์ดครับ เค เอ สาม สาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครับก็ถือว่า ปิดการโหวตเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ซึ่งกับ ทางคมชัดลึกอวอร์ดเพิ่งกสิ ประกาศผลในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ซึ่งก็มาลุ้นกันครับผม แล้วก็มาลุ้นกันเบิ่งมา น้องอิงสิได้ อ่าสาขา สิได้อีกปีนึงมาครับสำหรับ ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับเนาะ ซึ่งถือว่าคะแนนสูสีกันครับครับ เนาะน้องไลอันน้องอุงอิงน้องไลอันน้องอาอายเนาะ ถือว่าคะแนนก็เบียดกันนะพี่น้อง ห่างกันบ่หลายอ่ะ เมื่อคืนนี้ทั้งบอสโจเนาะเสียนนท์ รุ่นกันตัวโกงนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับบ้านฮักแต่ละหลัง ไม่มีใครยอมใครนะเมื่อคืนนี้เนาะ จนถึงเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ครับ ถือว่าแบบสู้กันแบบดุเดือดเลยสำหรับสาขา ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมเนาะ ซึ่งมีน้องอุ๋งอิง น้องไลอันน้องอายเนาะซึ่งคะแนนนั่นถือว่า ซึ่งมีหลายคนอยู่ ถือว่าคะแนนนั้นเบียดกันอยู่ครับผมเนาะทิ้งห่างกันบ่หลายดอก เอา เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่พ่อฮักไม่ฮักทั้งหลายกัน แบบบ่ยอมกันแล้วครับเนาะ สู้กันแบบดุเดือดเลยสำหรับสาขา ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม <coughs> ซึ่งน้องอิงกะ ซึ่งบอสโจนั้นคาดว่าบ่ยอมแน่นอนครับพี่น้องบอสโจนี่ต้อง ต้อง ทุ่มสุดตัวแล้วครับบ่เพราะว่า รางวัลนี้ถือว่าสำคัญมากๆครับสำหรับน้องอุ๋งอิงเนาะสำหรับบอสโจ สำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง เพราะว่ามันส่งผลถึงอนาคตก็คือ จากน้อยก็ต้อง มันส่งผลถึงว่า หนังคายอ้อนำพร้อมพี่น้องเนาะเพราะว่า วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี่ครับหนังคายอ้อก็จะเข้าโรงฉายเนาะซึ่งคันไม่ได้รางวัลตรงนี้มาด้วยมันก็จะ เสริมบารมีนะเสริมบารมีให้บอสโจ อ่า แล้วก็น้องอิง เนาะ ให้ดังดังดังขึ้นไปอีกนะ เอา ก็เอาใจซอยครับเอาใจช่วยเนาะ เอาใจช่วยทุกคนแล้วครับเนาะ ก็แล้วแต่บุญผ้าวาสนาทรงครับอันนี้ครับมันบ่แมนว่า อ่าไผสิได้ยังไงเนาะ เพราะว่าลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนี่ครับมันต้องยอดนิยมมันต้องนิยมอีหลีเด้พี่น้องคำว่ายอดนิยมนี่บ่ธรรมดาครับ สำหรับ สาขานี้เนาะ ซึ่งปีที่แล้วน้องอิงก็ได้รับมาสองรางวัลครับ ก็คือลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนี่แหละ ถือว่า น้องอิงนี่ปีนี้ก็ถือว่ามาแรงอยู่ เอาเรามา มาลุ้นกันครับผมว่า น้องสิได้อีกบ่เนาะปีหนึ่ง เอาใจช่วยทุกทุกคนครับผม สำหรับรางวัลสำหรับ รางวัลคมชัดลึกอวอร์ด เนาะสำหรับงานเมื่อคืนนี้ที่หนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับโอ้ยคนอาญาพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับครับเข้าไปให้กำลังใจอย่างหลายทีเดียวครับ ซึ่งเจ้าภาพนั้น เพิ่นเก็บบัตรหกสิบบาทพี่น้อง ถือว่าถูกเลยถูกมากๆเลยล่ะเนาะบัตรหกสิบบาทเพิ่นว่าเป็นงานการกุศลนะ เพิ่นเก็บ พอได้ค่าหมอลำมาท่าน ถือว่าคนหลายแฮงพี่น้อง ซึ่งเจ้าภาพเพิ่นก็ว่าเพิ่นขายบัตรแข็งไปแล้วห้าพันใบนะเมื่อคืนนี้ คนอาญาเลยครับ ที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ ฝนก็บ่ตกพี่น้องถือว่าดีแห้งครับ เนาะ น้องอิงนี่ถือว่าทีมงานสาวน้อยไปเล่นหมองใดนี่ถือว่าโชคดีอยู่ครับเนาะโชคดีอย่างหนึ่งก็คืออย่างวังก้อนนั่นวัง ไอ้ที่ผ่านมานั่นก็ ต้นเดือนที่ผ่านมาเนาะคนก็ไปทั่วกทมครับก็ถือว่าได้เล่นสู้มือแม่พี่น้อง ถึงแม้ฝนตกก็ตกไม่แห้งนะก็เล่นได้อยู่ แล้วก็คนก็อาญะครับแล้วก็หลายสนามที่แบบเก็บเงินได้เป็นล้านเลยเนาะ โอ้ถือว่าสุดยอดแห้งครับ ปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นถือว่าสุดยอดจริงๆครับ ไปเล่นเมืองไหนคนอาญาเลยแล้วก็ ช่วงนี้เพิ่งก็กลับมาเล่นที่ทางภาคอีสานเนาะ เมื่อคืนนี้ยุคขอนแก่นเมื่อนี้ก็ไปเล่นทางข้อวังยะโสธรครับ เนาะก็วนเวียนอยู่แถวภาคอีสานกันพักนึงแล้วก็หลังจากนั้นเพิ่งก็จะไปทัวร์กทมอีกครับช่วงกลางๆ ช่วงประมาณกลางๆเดือนนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วง เดือนหกพี่น้องเดือนหกลงไห้ลงหน้านะฝนฟ้าก็ตก ตกดีแห้งครับปีนี้ครับ แล้วก็ช่วงบุญบั้งไฟน้ำเนาะ แถวภาคอีสานก็จะเป็นบุญบั้งไฟ แล้วก็ฝนก็ตกลงมาโอ้บางพื้นที่ก็เจอพายุหลายครับผม เนาะ ซึ่ง ถือว่า แล้วก็ บางคณะก็เล่นบ่ได้เลย เจอพายุฝนหน้ากระนำ ย่องต้นเดือนเนาะ ทาง หมอลำก็ได้เดินทางไปทั่วกทมหลายคณะครับผม ไปทั่วแถว ปริมณฑลเนาะในกรุงเทพแน่ก็เจอปัญหาก็คือ โดนยกเลิกงานแน่ครับเนาะหลายงานเลยครับพี่น้องหลายคณะเลยล่ะโดนยกเลิกเนาะ แล้วก็บ่ ให้โดนให้ ลดเสียงลงจังซี่นะ หรือกำลังเล่นอยู่ก็สั่งยกเลิกก็มี ครับ ซึ่งในกรุงเทพเดี๋ยวนี้ถือว่า โอ้ยากเลยพี่น้องในในในกรุงเทพเลยนะ ยากเลยครับ เพราะว่า มันมีคนร้องเรียนแล้วก็มันเสียงดังเนาะ มันเสียงดังแล้วก็มันรบกวนอ่า ประชาชนเนาะคนที่เพิ่นบ่มักก็มีครับ เนาะเพิ่นเพิ่นอยากพักผ่อนจังซี่นะ บัดนี้เสียงดังเพิ่นก็ร้องเรียนมานี่ร้องเรียนเพิ่นก็ต้องตำรวจเพิ่นก็ต้องมาสั่งระงับไว้ครับบัดนี้บ่ให้เล่นจังซี่นะ ก็หลายพื้นที่ครับที่ เดี๋ยวนี้นี่กรุงเทพนี่เล่นบ่ได้เลยครับ ต้องเล่นรอบๆปริมณฑลนะ รอบๆปริมณฑลแถวสมุทรปราการแถวชลบุรี นี่ครับ <coughs> แถวรอบนอกได้อยู่ครับ แต่ว่าใน ในตัวกรุงเทพมหานครเองนั่นอู้ยากนะครับช่วงนี้ยากเลย แล้วก็ <coughs> แต่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเล่นข้าวนี่เนาะก็ถือว่าโชคดีเลยพี่น้อง เนาะถือว่าพ้นโชคดีแห้งครับ เพราะว่าไปทั่วประมาณโอ้เกือบสิบมือครับ ถือว่าได้เล่นซุมือไหม ได้เล่นซุมือเลย ถือว่าดวงดีแห้ง แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็หลายครับเนาะไปให้กำลังใจอย่างหลายทีเดียว สำหรับน้องอิงครับสำหรับน้องอิงมื้อนี้เพิ่นก็เดินทางเนาะพ่อเอกแม่หน่อยน้องอิงครับก็เดินทางกลับศรีสะเกษ กลับมาพักผ่อนที่บ้านก่อนครับ แล้วก็ตอนเย็นถึงจะเดินทางไป เล่นที่ค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับเนาะ ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างศรีสะเกษยโสธรครับอ่าบ่ไกลปานใดพี่น้องอ่าเดินทางสะดวกสบายครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ